สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะกามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ฝนตกนะคะน้ำท่วมหญ้ากินนีค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะมื้อนี้สิเอามาให้เบิ่งว่าข้อดีของหญ้ากินนีอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่คือน้ำท่วมระดับ ท่วมโค่นต้นนะคะ นี่จ้าพี่น้อง ท่วมประมาณนี้นะคะความลึกของน้ำนะคะ ตอนนี้ที่บ่ทันได้ระบายออกนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพบันทึกไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นการท่วมโค่นต้นนะคะบ่แม่นท่วมทั้งต้นนะคะ ท่วมทั้งบริเวณเลยนะคะจะเอาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าหลัง จากระบายน้ำออกแล้วหญ้ากินนีมันจะตายบ่นะคะให้พี่บอกให้พี่น้องนะคะเบิ่งรอบๆก่อนว่า มันท่วมบริเวณใดแน่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนตัดแล้วนะคะ หลังหลังตัดประมาณ อ่าสิบมือค่ะ กระถ่วมคือกันนะคะ นี่ค่ะน้ำขังค่ะ ไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งค่ะพี่น้องคะ นี่จ้ะตัวนี้ อ่าตัด อ่ายังบ่ทันยาวนะคะกระถ่วม นี่จ้ะ ตอนที่น้ำท่วมก็ยังปกตินะคะใบก็ยังเขียว แล้วก็มีการแตกยอดปกติค่ะพี่น้องอันนี้ตัดใหม่นะคะ ตัดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ท่วมโค่นเลยค่ะพี่น้อง น้ำขังนะคะ น้ำขังสองมือค่ะ ที่นี่การบริหารจัดการนะคะ น้ำท่วมแบบนี้เก๋บริหารจัดการแบบใดนะคะปลูกในแปลงนาค่ะ ก็คือ การระบายน้ำออกค่ะทุกท่านคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะคะไปเบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทั้งพ่อบ้านนะคะก็กำลัง ขุด เพื่อระบายน้ำออกค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ตัดใหม่นะคะ ทั้งพ่อบ้านก็อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของเก๋นี่ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพายางไปค่ะ นี่จ้ะ ก็ ระบายออกทางเดียวนะคะ มีที่ระบายอยู่จุดเดียว ก็ใส่เวลาระบายอยู่สองมือค่ะเพราะฉะนั้นหญ้าแปลงนี้นะคะ โดนน้ำขังอยู่สองมือค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ระบายออกกับเป็นพื้นที่ ที่น้อยนะคะพื้นที่ในการระบายน้ำ ไหลออกทีละหน่อยแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับภาพนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นภาพหลังจากระบายน้ำแล้วนะคะ ทุกท่านคะ นี่ค่ะ น้ำท่วม น้ำขังอยู่สองมือนะคะสิบแปด สิบเก้าค่ะระบายออกแล้ววันที่สิบเก้านะคะ อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็มือนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะพี่น้อง นี่คือหลังจากระบายน้ำได้สามมือนะคะ หญ้ากินนี่ก็เขียวงามคือเก่าค่ะพี่น้องคะ นี่จ้า มาเบิ่งนะคะก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งติดตามผลว่าหลังน้ำท่วมแล้ว มันมีผลกระทบแล้วมันกระทบอีหยังบอนะคะงามคือเก่าบอนะคะ งามคือเก่าค่ะพี่น้องคะ มีการแตกยอดคือเก่าค่ะ นี่จ้า เห็นไหมค่ะ นี่ยอดกันยังเขียวนะคะ มีการแตกยอดปกติค่ะ นี่จ้า นี่นะคะนี่ส้นส้นที่ตัดได้สิบสิบมือสิบก็มือนี่แหละค่ะประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า กระแตกปกตินะคะตอนนี้ระดับน้ำก็แห้งแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่คือฝนบ่ต่อเนื่องนะคะ เป็นผลหลังจากน้ำขังแต่ฝนหยุดช่วงไปให้ได้การให้ได้ระบายน้ำนะคะ นี่ค่ะ ส้นที่ต้นใหญ่ค่ะที่น้ำท่วมลึกๆที่มือ เกเอามือจุ่มให้พี่น้องเบิ้งเลยค่ะก็จะเป็นส้นตัวนี้นะคะ ปกติค่ะตัวนี้คือหญ้ายาวแล้วนะคะส้นที่ ลึกๆที่เอามือจุ่มให้พี่น้องเบิ้งนะคะ นี่จ้ะปกติค่ะ นี่คือข้อดีของหญ้ากินนี่นะคะทุกท่าน นี่ค่ะเขียวงามเหมือนเดิมนะคะ บ่ได้มีผลกระทบอีหยังเลยนะคะน้ำขังสองมือค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงฟังทั้งที่ตัดไม้นะคะฟังที่ระบายน้ำออกค่ะ ที่มันท่วม หนักๆเพราะว่าเราตัดไม้แล้วมันต้นเตี้ยนะคะเหลือแต่ตอ น้ำก็จะท่วมเยอะแน่นะคะ นี่จ้า พาพี่น้องมาเบิง ข้อดีของหญ้ากินนี่นะคะ น้ำขังสองมือ แล้วก็ ระบายออกก็แฉะๆแน่นะคะ มือที่สามก็ยังบ่ทันได้แห้งแห้งปานใดค่ะ นี่จ้ะอันนี้คือจุดที่เราระบายออกนะคะ ปกตินะคะ แตกยอดออกปกติค่ะ นี่พี่น้องจ้านี่ แตกยอดปกตินะคะแตกยอดต่อเนื่องเลยค่ะ บ่ตายแล้วก็บ่เหลืองนะคะยังเขียวคือเก่าค่ะ นี่จ้าพี่น้องอันนี้คือจุดที่เราระบายน้ำนะคะ นี่ค่ะจุดระบายน้ำมีแค่จุดเดียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกะระบายลงท่อไปค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งนะคะที่มันถ่วมหนักๆค่ะ ที่มันเป็นต้นเล็กๆนะคะ เป็นตอที่แตกหน่อใหม่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นหญ้าแก่เนาะค่ะ เก๋ตัดโดยวิธีการ อ่า ตัดล่างโค่นเลยนะคะกับเป็นแตกออกมาฝอยๆนี่ค่ะ ใบหยอดหน่อยๆนะคะ กับบ่ตายค่ะ นี่จ้า เขียวงามคือเก่านะคะ จ้า นี่ค่ะ อ่าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็ข้อดีของหญ้ากินนีอีกอย่างหนึ่งค่ะ น้ำขังนะคะ น้ำท่วม ก็บ่มีผลกระทบหยังต่อการเจริญเติบโตของเขาเลยนะคะ ก็แต่ก็ได้ปกติระบายน้ำออกค่ะวิธีการนะคะก็คือ อ่าระบายออกให้เร็วที่สุดนะคะ ขังอยู่ประมาณ สองสามมื้อนี่บ่มีปัญหาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือฝนยังบ่ทันได้ ตกต่อเนื่องนะคะยังมีช่วงให้หญ้าได้พัก ก็คือระบายน้ำออกแล้วก็ได้พักนะคะ เดี๋ยว โอกาสหน้านะคะคลิปหน้าเรามาติดตามกันอีกค่ะมื้อนี้เรา มาเบิ่งผลน้ำขังสองสามมื้อนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกว่าช่วงฝน ตกต่อเนื่องประมาณเดือน กรกฎาคมสิงหานะคะ หญ้ากินนีในแปลงนาของเฮานะคะจะรอดหรือบ่รอดค่ะ จะไปต่อได้บ่สิมีผลกระทบหยังบ่นะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ น้ำขังสองมื้อบ่มีปัญหาบ่มีผลกระทบหยังเลยนะคะ ก็ฝากพี่น้องไว้ค่ะข้อดีของหญ้ากินนี ทนน้ำนะคะ ทนแล้งแล้วก็ทนฝนค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากไว้ค่ะ อีกหนึ่งข้อดีของหญ้ากินนีค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาติดตามกันใหม่ค่ะว่า หญ้าแปลงนี้จะรอดบ่ในฤดูฝนค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ